five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้มาพูดเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างดีกว่า บทความจากทีม Denning นะฮะ twelve sentences about money no one wants to hear นะครับ อันที่หนึ่งนะครับ คุณร่ำรวยจากการที่ได้เงินเดือนเยอะๆเนี่ยยากมากนะครับ มีนะมีมีมีส่วนอาจจะมี ซี อี โอ บางคนหรืออะไรเนี่ยที่เขาร่ำรวยจากการที่เงินเดือนเยอะได้ แต่ว่าเป็นส่วนค่อนข้างน้อยนะครับ เป็นส่วนค่อนข้างน้อย คนที่ร่ำรวยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมาจาก การลงทุนนะครับ มาจาก การสร้างธุรกิจอะไรประเภทเนี้ยนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ข้อที่สองครับ การเกิดมาวิธีการมาของเงินเนี่ยนะฮะสำคัญมากๆต่อความสุขของคุณที่มีต่อเงินนั้นนะฮะที่มีต่อเงินนั้นนะครับเอ่อมันมีบทสัมภาษณ์ของครอบครัวของ Vanderbilt นะครับ Vanderbilt นี่เป็นชื่อมหาวิทยาลัยผมแล้วเป็นชื่อของหนึ่งในตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ตระกูลหนึ่งในช่วงยุคหนึ่งนะฮะเอ่อเป็นคนรวยมากเลยเนี่ยนะฮะรวยมากๆเอ่อ ของสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าเขาเกิดมาเป็น trust fund baby trust fund baby ก็คือพ่อแม่ให้เงินเยอะๆใช้ตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็มีเงินใช้ตลอดเขาบอกว่าทำให้เขาอ่ะไม่รู้สึกถึงความสุขของเขาต่อต่อการใช้เงินอ่ะมันมันเหมือนมันชานะฮะ ดังนั้นเนี่ยทีมเดนนิงเขาเลยบอกว่าการที่เราสร้างตัวขึ้นมาเองนะฮะใช้ความพยายามใช้ความลำบากแลกหยาดเหงื่อแรงกายขึ้นมาเองเนี่ยเพื่อที่จะ ร่ำรวยขึ้นมาเนี่ยมัน มันทำให้เราเวลาเราใช้เงินนะใช้เงินนั้นนะฮะมันจะมีความสุขมากกว่าเออนะครับอันนี้คล้ายๆกับลอตเตอรี่เหมือนกันนะเออสังเกตดูคนที่ได้เงินจากลอตเตอรี่ก็มักจะ ในที่สุดเราก็จะ end up กลับไปอยู่ที่เดิมอะไรแบบนี้นะครับข้อที่สามครับความยากจน เป็นทำให้ชีวิตยากขึ้นในแทบทุกๆมิติเอ่อเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เขาพยายามจะบอกคืออย่า romanticize ความยากจนความยากจนเป็นสิ่งที่ไม่ดี หมายถึงว่า ไม่ดีกับใครนะครับเพราะฉะนั้น บางคนก็จะแบบโอ๊ยจริงๆแล้วแบบ เราก็สามารถมีความสุขได้โดยไม่ต้องมีเงินสิอะไรอย่างเงี้ยแต่ลองไปใช้ชีวิตจริงๆอะนะฮะ ไม่มี มีเงินดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอย่า romanticize ความยากจนนะครับเขาบอกว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทำอะไรอ่ะไม่ค่อยนึกถึง อาร์ โอ ไอ อย่างจริงจัง นะฮะไม่ได้นึกถึง อาร์ โอ ไอ อย่างจริงจัง อาร์ โอ ไอ คือ Return on Investment สมมุตินะสมมุตินะเขาบอกว่าเวลาเราอ่ะถ้าสมมติคุณอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งมันมีวิธีการเรียนหลายแบบใช่ไหม การที่เรานั่งคิดนิดนึงว่าวิธีการเรียนแบบไหนเนี่ยที่ให้ อาร์ โอ ไอ สูงสุดเนี่ยบางทีมันจะช่วยให้เราใช้เวลาแล้วก็เงินของเราเนี่ยได้คุ้มค่ากับทรัพยากรมากที่สุดบางทีของบางอย่างดูเหมือนจะฟรีนะฮะแต่ว่ามันทำให้เราใช้เวลานานขึ้นกับมันเพื่อที่จะเข้าใจอะไรบางอย่างแบบนี้แบบนี้อาจจะมันอาจจะไม่คุ้มก็ได้ ข้อต่อไปก็คือว่าสถานการณ์การเงินของคุณคุณต้องแก้ด้วยตัวเองนะครับความรับผิดชอบเรื่องการเงินของคุณเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่กับตัวคุณเอง ข้อต่อไปนะครับคนที่ คนที่ obsess ที่จะต้องดูร่ำรวยตลอดนะฮะคือต้องให้ทุกคนรู้สึกว่าเขารวยตลอดเวลาเนี่ยนะครับ มันมาจากความไม่มั่นคงภายในจิตใจอย่างรุนแรงคนที่รวยจริงๆนะครับเขาจะไม่สนใจหรอกว่าคนอื่นจะคิดว่าเขารวยหรือไม่รวยนะฮะไม่สนใจไม่ใช่ประเด็นเลยนะครับข้อต่อไปคือการศึกษาเรื่องการลงทุนเนี่ยนะครับมันสามารถศึกษาได้ โดยที่ใช้เวลาไม่ไม่ ศึกษาเรื่องการลงทุนเพื่อดูแลเงินของคุณที่คุณหามาได้สมมติว่าหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะฮะ การศึกษาเพื่อการลงทุนเพื่อดูแลเงินเนี้ยให้มันหนึ่งล้านกลายเป็นสองล้านเนี่ยใช้เวลาไม่เยอะเทียบกับเวลาที่คุณใช้ในการหาหนึ่งล้านนั้นมาเออนะครับข้อต่อมาเขาบอกว่าอันนี้ผมอ่านเป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะฮะ The pursuit of endless amounts of money is a prison that leads to a mental health crisis นะฮะอ่า อันนี้ก็จริงก็คือบอกว่าคือ การมีเงินดีใช่ไหมเราก็พูดบอกแล้วว่ามันดีนะมีมีนะดีแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีจบอ่ะไม่จบไม่สิ้นนะคือเท่าไหร่ก็ไม่พอได้ล้านนึงแล้วก็อ่ะสิบล้านสิบล้านต่อร้อยล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนะครับอ่า บิน business class แล้วบิน first class แล้วก็ไม่พอก็จะต้องซื้อเครื่องบินส่วนตัว <laughs> คือมันจะไปได้เรื่อยๆนะฮะเสร็จแล้วมีเรือยอชต์มีอะไรไปได้หมดเลยคนที่ไล่ล่าพวกนี้ไปเนี่ยนะครับในที่สุดเขาบอกว่ามันจะกลายเป็นเหมือนกับเหมือนกับกรงขังจิตใจของเราแล้วเขาบอกว่าให้ถามคำถามใหญ่เสมอ always ask a million dollar question นะครับ คือคำว่าถามคำถามใหญ่เนี่ยแปลว่า คำว่า million dollar question มันไม่ได้แปลกันตรงๆแต่ว่ามันจะหมายถึงว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรที่สามารถเพิ่มศักยภาพการลงทุนของเราได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้หรืออะไรแบบนี้ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะแล้วนะครับข้อสุดท้ายผมว่าสำคัญ คือเราเริ่มต้นมาทุกคนเนี่ยบนโลกใบนี้เริ่มต้นมาจากการเป็น financially stupid people ทั้งสิ้นนะครับแต่คนที่ฉลาดขึ้นเนี่ยก็คือคนที่เขาใส่ใจและหาเวลาไปศึกษามันนั่นเองดังนั้นเน้นอีกครั้งนะครับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการลงทุนเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ย สำคัญที่สุดเลยคือการศึกษาหาความรู้กับมันครับซึ่ง เนื้อหาสาระพวกนี้มีอยู่เยอะมากนะครับมีอยู่เยอะมากนะครับขอเพียงแค่คุณได้ไปอ่านไปดูไปฟังไปอะไรมันเท่านั้นเองนะครับแล้วคุณก็จะมีอาวุธที่คมมากขึ้นคนเขาปิดท้ายลักษณะเนี้ยลักษณะที่เขาปิดท้ายเขาบอกว่าคนเราใช้เวลาเนี่ยและแรงเยอะมากในการหาเงินแต่การต่อยอดเงินนั้นนะให้มันโตขึ้นใหญ่ขึ้นนะเราไม่ค่อยใช้เวลาเราใช้เวลาน้อยมากนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกและควรจะต้องเพิ่มเวลาให้มันนั่นเองนะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes ครับสวัสดีครับ five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที